หนึ่ง สองสาม
อ่าอ่าอ่ะเอาเลย
เดี๋ยวครับ ผมยังไม่ได้เป่าครับหัวหน้า ผมเป่าปุ๊บหัวหน้าร้องเลยนะครับ
ฮะ อ๋อ หมาก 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 หมากเล็บแมว จังอาย ผลไม
อ๋อค้รับครับหัวหน้าพอเถอะครับพอเถอะครับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนครับ
บานนอก ฮะ
โอ้ยหัวหน้า วันหยุดทั้งทีหัวหน้าไม่พาผมไปเที่ยวไหนเลยเหรอครับ
อ๋อโอ้ยเจิดเศรษฐกิจอย่างนี้ไปไหนไม่ได้หรอกเนี่ยพี่กำลังหาวิธีใหม่ๆเพื่อที่จะ ให้ช่องของเรามันโตรู้ไหม
อ๋อ
จะหารายได้จากไหนบ้างนี่เราก็ต้อง
ครับ
มาซ้อมเพลงกันเนี่ย
อ๋อ
เออ
หัวหน้าง่ายๆเลยครับ
ฮะ
ขายของออนไลน์สิครับ
ขายของออนไลน์
ง่ายๆเลย
เหรอเออเป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็
เล่าให้พี่ฟังหน่อยว่า
ถ้าเราขายได้วันหนึ่ง
มันดียังไง
100 บาท ใช่ไหมครับเดือนหนึ่งเราก็จะได้ 3,000นะครับ
อ๋อ อืมอืมอืม
ถ้าเราขาย วันหนึ่งได้200 บาท นะ2 3 6เราก็จะได้เดือนละ 6,000ครับหัวหน้า
ก็ 6,000 ใช่
และถ้าเราขายดีนะครับถ้าเราขายดีนะ
ก็หก 6,000
วันละ 300
เออ ง่ายดีนะ
3 3 9 9,000นะหัวหน้าลองคิดดูครับ
อ๋อ อืม
เห็นไหมครับง่ายไหมครับ
อืมแล้วยังไงต่อ
เอา
แล้ว
หัวหน้าก็คิดเองไม่เป็นเหรอครับแค่นี้
แล้วยังไงแล้วยังไงต่อ
ถ้าวันละ 500 500 เดือนหนึ่งเท่าไหร่
อ๋อ แล้วก็ 500
5 3
500ไง 500 ก็
5 3 15 15,000 ครับ
5 35ก็ 15,000
15,000 นั่นแหละ
อืม เอ้ย มันก็ง่ายนะ
อ๋อครับ
โอเคพอพอพอพี่เข้าใจแล้วพี่เข้าใจแล้วอืม get แล้ว get แล้วอืม โอ้อย่างนี้ถ้าเราขายได้วันละพัน มันก็เดือนหนึ่งก็ 300,000นะใช่ไหม
อ๋อครับ วันละพันโห
เออ
วันละพัน
อืม แต่มันง่ายไปนะมึงก็ไปเฮ็ดผู้เดียวมึงรถเจิด
ใช่ใช่ครับ
เศร้าเศร้าซ้อมเพลงต่อ มากมากมากอืม นะ
โอ้งั้น
เศร้าเศร้าเศร้า
ซ้อมเพลงต่อเถอะหัวหน้าอย่างนั้น
เศร้าซ้ำนี่แหละ เดี๋ยวมือหลังยังมาซ้อมเพลงต่อ
ครับ อ่ะ อ่ะ
โอ้
ไปแล้วเหรอครับ
กูละ งึดบักนี่
อ๋อ